มีอะไรมั่งคะเรากินข้าวกับอะไรคะ
อืม ส้มตำแกะแกงเห็ด ขนมจีนส้มตำหมูทอด
หมูทอด หมูทอดแล้วก็
ข้าวเหนียว
ค่ะ
กับน้ำ
ค่ะ อร่อยไหมคะ
อือหือ
อร่อยไหมคะ
ค่ะมีน้ำมีน้ำในปากอยู่
ก็กลืนลงแล้วก็บอกสิ
หัวหน้าบอกอือหือได้
ไม่ทำไมต้องอือฮือด้วยล่ะ
ถ้ามีในปาก
โอเคนี่น้ำมัน ส้มตำขนมจีนของโปรดใครคะ
แม่ทำเหรอ
แม่ทำอร่อยไหมคะ
อือหือ อร่อยมากๆอือหือ
อร่อยคะ ก็กินส้มตำอยู่ฝีมือเดียวฝีมือหม่าม้ามันก็ต้องอร่อยสิเพราะตำเป็นอยู่คนเดียวอ่ะทั้งบ้านเนี่ย
มีน่าก็จำได้
ตำอะไรคะ
จำส้มตำ
ส้มตำ เหรอคะ อือหือ เดี๋ยววันหลังจะให้แม่น่าตำให้กินมั่งจะได้เปลี่ยนรสมือมั่งเบื่อรสมือตัวเองละ
อืม รู้อยู่ค่ะ
อืมมันอร่อยมากๆค่ะมันนะคะ
ก็รู้อยู่
กินง่ายๆฝึกไว้ ไปไหนมาไหนจะได้ไม่ลำบาก กินอะไรยากๆไปนั่นก็ไม่ได้ไปนี่ก็ไม่ได้ ยากกับกับข้าวกับปลา
อืม ตอนนี้มันดีมากๆเผ็ดมากๆ
ค่ะ ค่ะ อืม
อืม
มีน่าเป็นเด็กดีไหมคะ
เผ็ด
แต่น้องเก่งมากๆน้องกินไปเยอะเลยเห็นไหม มาม่าบอกแล้วว่าอย่าใส่น้ำซอสมันเยอะต้องใส่นิดเดียวน้องก็ไม่เชื่อเห็นไหมล่ะ
อืม
มันก็เผ็ดมากเห็นไหม
อืม
หืม อร่อยไหมคะไข่หมู
เผ็ดนิดนึง
กินได้ไหมล่ะคะ ในปากไม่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 พูดมากนะคะ
ค่ะ
อยู่ที่บ้านนะพูดได้ แต่ข้างนอกเราต้อง ไม่พูดนะคะ
อือฮึ
แล้วอีกอย่างหนึ่งการที่มีของในปากแล้วเราพูดมากเนี่ย มันจะทำให้เราสำลักได้
ฮะ
สำลักก็คือมันติดคอ มันก็จะไอ <coughs> อย่างเงี้ย
ไม่อันด้า ช่วยไฟลุกน้ำ
เป็น
เหมือนแม่
ใช่ค่ะ ฝรั่งอะไรกินส้มตำเป็นด้วย
อืม
<laughs> หืม ฝรั่งอะไรเนี่ย ฝรั่งขี้นกแน่ๆเลยเนี่ย
ปุ้มปุ้ย
ฝรั่งปุ้มปุ้ยขี้นกแน่ๆเลยเนี่ย กินส้มตำก็เป็นเนี่ย
อืม
เผ็ดจังเลย
เอ๊ะ อืมนำนำนำแม่คะมิน่าแม่อยากเอากุ้ง
ก็ไม่ต้องกินค่ะ ช้อนมีค่ะ เอาขนมจีนอีกไหมคะ
อือฮึ
บ๊ายบายดีกว่าค่ะ
บ๊ายบาย